สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนักสุดในรอบ 30 ปีน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนประชาชน เมื่อเวลา 1 นาฬิกาวันที่ 11 ตุลาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากคาดว่าน่าจะล้นมาจากอ่างเก็บน้ำแม่ตืมที่อยู่บนเชิงเขาเหนือหมู่บ้านได้ล้นตลิ่งและมีน้ำป่าไหลหลากมาสมทบทำให้ไหลหลากเข้าสู่หมู่บ้านนาแก้วตะวันออกหมู่ที่ 3 ตำบลนาแสงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางอย่างรวดเร็วโดยระดับความสูงไม่ต่ำกว่า 1 เมตรหลังจากที่ในพื้นที่ฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยน้ำได้เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านอย่างรวดเร็วทำให้ทรัพย์สินเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นอนและอื่นๆต่างแช่น้ำได้รับความเสียหายรวมถึงผลผลิตทางการเกษตรต่างๆที่แช่ไปในน้ำที่เอ่อท่วมอย่างรวดเร็วต่อมาในช่วงเช้านี้ระดับน้ำเริ่มลดลงกว่า 30 เซนติเมตรแล้วทิ้งไว้เพียงร่องรอยความเสียหายโดยชาวบ้านในพื้นที่ต่างออกมาสำรวจบ้านเรือนพืชสวนไร่นาพื้นที่ทางการเกษตรและสิ่งสาธารณูปโภคต่างๆเบื้องต้นเจ้าหน้าที่อบต.นาแสงฝ่ายปกครองอำเภอเกาะคาตำรวจสถานีตำรวจภูธรเกาะคาเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยเกาะคากู้ภัยนาแสงได้เข้าให้การเคลื่อนย้ายทรัพย์สินจากน้ำบางส่วนและได้เร่งสำรวจตรวจสอบเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไปด้านชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยว่าในพื้นที่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากมาก่อนอีกทั้งไม่มีสัญญาณเตือนถือว่าเกิดขึ้นในรอบ 30-60 ปีเลยก็เป็นไปได้โดยมีหมู่บ้านได้รับผลกระทบ3หมู่บ้านคือบ้านนาแก้วตะวันออกบ้านเกาะยะบ้านสองแควพัฒนาตำบลนาแสงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางประมาณ200ครัวเรือนอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับทุกพื้นที่ที่กำลังประสบภัยอยู่ณขณะนี้ด้วยนะครับขอให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ